โรงเรียนบ้านดงมัน ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศติดตามค่ะ นายพิเศษเผ่าเพ็งผู้อำนวยการโรงเรียน คุณครูนายประพร คุณครูเดือนนภา คุณครูสุภัตรา คุณครูวิชุดา นายวิชัย นายประเมศ คณะครูและบุคลากรประชุมเพื่อเตรียมการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า รอบสอง ในวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งระบบการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนนั้น on hand เรียนที่บ้านโดยหนังสือเรียนแบบฝึกหัด
อ่ะ สวัสดีค่ะ เรากำลังจะไปแจกใบงานนะคะ
แจกใบงานนักเรียนชั้นป
อาแต่อยู่ไหม
หก
แต่แต่กับปอนใช่ไหม บอกด้วยนะ ทักบอกให้ครูด้วย อันนี้ อันนี้เป็นใบงานภาษาอังกฤษเป็นเรื่องของ อ่า เดือนนะ ก็ให้หาคำมาเหมือนที่เราเคยทำนั่นแหละ ทั้งสิบสองอัน
แจกใบงานนักเรียนชั้นป ห้า ชั้นป สาม ชั้นป สอง ชั้นอนุบาล
อ่ะดูซิคิวครับอ่ะดูซิเลขอะไรครับนี่นี่อ่านี่ ให้ทำงานก็คือลากเส้นปะ เลขหนึ่งเสาธงอ่ะกล้วยด้วยค่ะระบายสีให้สวยนะคะครับอ่าแล้วก็ลากเส้นปะเลขหนึ่งขีดขึ้นตรงๆ แล้วก็ลากลงตรงๆนะคะ เข้าใจไหมครับ
เราเคยเรียนมาแล้วแหละ
และ แจกใบงานนักเรียนชั้นป
ก็โจทย์ถาม
สี่
เอ่อโจทย์ถามหาอะไรมันก็จะอยู่ตรงตรงท้ายตรงนี้ใช่ไหมว่าแบบเขาให้หาอะไรแล้วก็เขียนลงไปตรงนี้ แล้วก็โจทย์กำหนดอะไรมาบ้างเขาก็กำหนดมาเนี่ย
รูปแบบการส่งงาน นักเรียนจะนำใบงานมาส่งที่โรงเรียน โดยโรงเรียนมีเจลแอลกอฮอล์ให้ล้างมือก่อนที่จะส่งงานเว้นระยะห่าง นักเรียนต้องสวมหน้ากากอนามัยหรือผ้าปิดจมูกเพื่อป้องกันไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ของโรงเรียนบ้านดงมัน
เราจะไปทำความสะอาดนะครับ
ไป
เราทำความสะอาดห้องเรียนให้สะอาด โดยใช้เจลแอลกอฮอล์ เช็ดโต๊ะ เช็ดเก้าอี้ เพื่อป้องกันไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทำให้ห้องเรียนของเราสะอาด น่าเรียนและปลอดเชื้อ ในด้านของโรงอาหาร เรามีการทำความสะอาดโรงอาหาร เว้นระยะห่าง social distancing เว้นระยะห่างสักนิดพิชิตโควิด ห้องน้ำของโรงเรียนมีการทำความสะอาดเป็นประจำ นอกจากนี้เรายังมีการล้างมือบ่อยๆด้วยน้ำสบู่เพื่อป้องกันโควิด ซึ่งขั้นตอนการล้างมือนั้นมีอยู่เจ็ดขั้นตอน นักเรียนของเราปฏิบัติอย่างเคร่งครัด เรามีจุดล้างมือโดยมีเจลล้างมือ สบู่ ไว้บริการสำหรับเด็กๆ โรงเรียนบ้านดงมันไม่ประมาท การ์ดอย่าตก คัดกรองนักเรียนทุกชั้น ทุกวันก่อนเข้าแถวจะมีการวัดอุณหภูมิ และเจลล้างมือเพื่อทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรคก่อนเข้าห้องเรียน
นี่นะคะ การสวมการใส่หน้ากากอนามัย ควรนำด้านสีเข้มออกข้างนอกนะคะ จากนั้นให้เรา ให้เราเอาหน้ากากอนามัย คลุม จมูก ปาก คาง เวลาใส่นะคะ ให้เอาคล้อง หู และบีบลวดให้ตรงกับสันจมูก และพอใช้เสร็จนะคะ ควรเปลี่ยนทุกวันทิ้งลงในภาชนะที่มีฝาปิดค่ะ
โรงเรียนบ้านดงมันขอขอบคุณค่ะ ไม่ประมาทการ์ดอย่าตกนะคะ